สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อาจะตั้งยังไงคะ เฮ้ยจะตั้งอย่าคว่ำสิคะ ห้ามคว่ำนะคะ โอ้ยนอจะมันยากนะ สิคว่ำยังคะ สวัสดีค่ะ มาเอากาแฟกาแฟกาแฟ กาแฟข่อย กาแฟมาถึงแล้วจ้ามารับของนะคะ ก็ตกใจใครบ้าง ข่อยบ่ฮู้ว่าเขาเสียทายบ่เด้อ ถ้ามีเพลงของสิบ้างเลยเด้อ ถ้ามีเพลงก็จะวางเลยนะ เพราะว่า มีคนเยอะค่ะข้างใน มาเอาของไปรษณีย์จ้ะ ของไปรษณีย์แล้วก็ อ๋อว่างแล้ว ว่างแล้วนะจ๊ะ เอาก็ว่าป่ะ เขาส่งข้อความมา เห็นเขาบ่ได้ได้เขาสิหาย ตาละ ได้ก่อน เขาจะยกได้บ่ล่ะ อ่าเฮ็ดกินแน่น เอาขอเบิ่งบัตรประชาชนว่าเป็น ชาวต่างไหน เอาข้อยสิยกได้บ่ล่ะ มันใหญ่เด้ เบิ่ง จะยกได้ไหมคะ โอ้ยตุยตุย Onko valmis? Kiitos. Mitä mä voin? แหม่ เขาจะยกไปยังไงแล้วมันหนัก สุภาพบุรุษผู้ใส่ โกโก้กับกาแฟจะแบบเทมานะคะไม่ใช่กล่องค่ะ แบบเทมาเลยจ้ะ แล้วค่อยเสียนใส่ผู้ชายแถวนี่ล่ะ เขายกบ่ไหวดอกมันหนัก สามสิบสี่สิบกิโลน่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารอได้เลยนะคะเขากลับบ้านไปแพ็คที่บ้านก่อนค่ะ คอยเป็น คอยเป็นคนมายกซอยก็ได้มีผู้เฒ่าอยู่แถวนี้